มากๆนะคะ ที่แบบว่าอยู่กับพวกเรามาแบบว่า ไม่ว่าคนที่จะเพิ่งเริ่มเดินทางกับพวกเราหรือว่าเดินทางกับพวกเราตั้งแต่วันแรกก็คือต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ เป็นช่วงเวลาที่แบบโหสุด special สำหรับหนูมาก ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับทุกเส้นทางที่หนูกำลังจะเดินก้าวต่อไปด้วยนะคะ เป็น chapter ใหม่ของพวกเราค่ะ
พูดทีละคนเลย
ร้องไห้ร้องไห้ละน้ำตาจะไหล
โอ้ ขายของหน่อยขายของหน่อย
โอ้
ขายของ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 นะครับ
โอเคเริ่มจากมือถือเครื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ขายของแบบนี้เลยเหรอ
มือถือไอเจียบอกว่าให้ฟรี
ปีนี้ไม่ได้เล่น ปีนี้ ปีที่แล้วเล่นเพราะว่าอยากลอง เราชอบเล่นละครไงแต่ว่าแบบปีเราเล่นมาละ ปีหน้าปีนี้ก็เลยกะว่า จะเล่นโปรเจกต์อื่นค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวโปรเจกต์อื่นให้ติดตามไอซี่อยู่นะ
ขอไป cast ก่อนถ้าติดเดี๋ยวบอก ก็ตอนนี้ก็ ช่องทางการติดตามของหนูว่าหลักๆ ตอนนี้น่าจะเป็น TikTok เดี๋ยวจะ ทุกคนหนูอยากเป็นดาว TikTok ไป follow ที
ช่วยกดไลค์กดไลค์ให้ไอซี่หน่อย
หนูอยากเป็นดาว TikTok ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูแปะให้ใน
เดี๋ยวเราจะโพสต์พร้อมกันแต่ว่าเวลายังไม่แน่นอนเดี๋ยว
ใช่ใช่อาจจะไม่เท่ากัน
ใช่
นั่นแหละแล้วก็หนูว่าหนูอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆถึงแม้ว่าหนูจะแบบ หนูไม่ชอบอัปเดตอะไรสักอย่างเลย หรือว่าหนูแบบชอบพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนู appreciate ทุกการมีอยู่ของพี่ๆจริงๆนะเพราะว่าแบบ หนูรักดนตรีหนูรักเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีทุกคนมาดูด้วยซ้ำก็แบบขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็หนูสักวันหนูจะกลับไปอยู่บนเวทีให้พี่ๆเห็น
อย่าลืมติดตาม
ก็
ก็แกซึ้งก่อนเอาละแข่งกันซึ้งอุตส่าห์ว่าจะมาขายข่าวไอ้น้ำเปิดซึ้งงง
ต่อมานะคะ
ดังๆเลย
โอเคต่อมาหนูนะคะปิ่น WISH23 ทุกคนมีใครแบบว่าไม่รู้จักหนูเพราะหนูไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่
เหมือนกัน
จบมีไหม เอ้ยไม่ก็ตอนนี้นะคะช่องทางการติดต่อ เอ้ยติดตามหลักนะคะ ก็จะเป็น TikTok แล้ว เพราะว่าตอนนี้หนูทำงานเป็นVJ รู้จัก VJ ไหมแบบว่าไลฟ์สดใช่ แล้วเราก็จะรู้จักกันดีอ่ะก็จะมีแบบบางคนที่แบบเห็นเราแบบไปไลฟ์สดเราใน TikTok เดี๋ยวจะแปะTikTok นะคะอยู่ที่ WISH23 นั่นแหละ IG นี้จะกลับไปเล่นขอโทษนะคะ ทุกคนที่บอกปิ่นไม่ค่อยได้ลงโซเชียลเท่าไหร่แบบปิ่นไม่ค่อยได้ลงโซเชียลเลยอะแบบทุกคนก็แบบใครวะอะไรอย่างเงี้ยก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่แบบติดตาม พวกเราด้วยแล้วก็ปิ่นเองด้วย ตั้งแต่ ตอนเริ่มแรกจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ ประทับใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะมีแบบทุกคนมาอยู่ตรงนี้ แบบว่าจะมีคนมาติดตามอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามกันมาตลอดจริงๆ ก็อย่าลืม เดี๋ยวปิ่นจะพยายามอัปเดต IG ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปิ่นก็อาจจะมี ขึ้นไปอยู่บนเขาเรียกว่าอะไร stage ให้ทุกคนอีกทีอีกรอบด้วยนะคะ ก็จะพยายามเจอกัน เจอกันได้ ใช่แต่ว่าหลักๆเลยก็ปิ่นก็จะไลฟ์ สตรีมมิ่งของทาง TikTok ประมาณ3 ทุ่มเป็นต้นไป แต่ว่าตอนนี้ก็ติดงานนิดนึงก็จะ4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็มาคุยกันได้นะ
ติดงานนิดนึง5 ทุ่มเป็นต้นไป
ใช่ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
พูดดังๆ
ตี 2เลย
ก็หนูก็มี ติดตามได้ทาง
ดังขึ้นเอง
TikTok IG กับ TikTok ค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไม่มีอะไรอ่ะกลัวพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะร้องไห้
พี่คะใครมีค่ายให้น้องแอนนาทำ port เข้ามหาลัยนะคะ
ทำ port
ถ้าอยากให้หนูไปเป็นแบบถ่ายรูปทำเข้า port ทำ port อะไรก็ได้
ติดต่อนะแอนนาจะได้เรียนในมหาลัยที่ต้องการนะคะ
ติดตามเดี๋ยวหนูจะแปะ TikTok กับ IG ไว้ที่หน้า
เดี๋ยวเราอ่านเต็มๆของเราแต่ละคนในโซเชียลตอนนี้มาพูดเกินๆไว้ก่อนกลัวร้องไห้ดิ
แน่นอนสารศาสตร์ทุกคนอาจจะเจอหนูเราอยู่ใน TikTok
ชมพูค่ะ
ค่ะก็ชมพูนะคะ ตอนนี้หนูก็กำลังเป็นคทากรหรือว่าดรัมเมเยอร์ของคณะ Mass Comm ค่ะ
ที่สุดอันดับหนึ่งถ้ามีงานไปดูน้องได้
ถ้ามีงานฝากไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากค่ะที่อยู่กับหนูตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ส่วน IG กับหนูตอนนี้หนูมี IG TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งในเพจค่ะ
ค่ะของหนูนะคะก็ตอนนี้ก็กลับไปเล่นเทควันโดแล้วค่ะ แต่ว่าเล่นเป็นแบบทีมโชว์ไว้แบบมีแบบเป็นฟรีสไตล์ไปโชว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีไปแข่งค่ะก็ ช่องทางการติดตามของหนูเดี๋ยวหนูจะแปะ IG หนูไว้ให้เพราะว่าหนูเล่น IG จะเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่แบบติดตามกันมานะคะ แบบหนูก็ไม่ค่อยได้เจอพี่ๆเลย ได้เจอกันไม่กี่ครั้ง
ใหม่
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะส่วนวาเลนนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ปี 5 คณะทันตะเนาะก็ถ้าใครอยากตรวจฟันมาได้ค่ะคณะทันตะเชิญนะคะ แล้วก็คือตอนนี้เรนมีผลงานก็คือก็ไม่เรียกว่าผลงานคือกำลังจะมีค่ะกำลังจะถ่ายทำภาพยนตร์ค่ะ เป็นหนังแอคชั่นแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวเอกอะไรก็เป็นตัวประกอบนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวฝากติดตามเดี๋ยวยังไงก็ในอนาคตก็จะถ่ายทำอาจจะถ่ายทำเริ่มเดือนหน้าอะไรวันนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเพจ Facebook ก็เดี๋ยวไปโพสต์ให้ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเคย follow IG ที่หนูเปิดไว้ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่สานฝันการเป็นไอดอลของพวกเราเนาะพวกเราทุกคนก็แบบไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนก็ WISH23 ก็เป็นบ้านหลังแรกของเราที่ให้เราเข้ามาเราก็ได้เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักแบบทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เราก็จะเก็บ WISH23 เป็นความทรงจำดีๆ แบบนี้ตลอดไปขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าใครอยากถ่ายรูปอะไรก็ได้เลยเพราะวันนี้ เชิญตามสบายค่ะใครอยากพูดอะไรกับน้องๆก็มาพูดได้นะคะ
งานที่ได้เงินพวกเรารับหมด
ใช่